ต้นแคครับ
ประดูนะครับ
ต้นขี้เหล็กค่ะ มะเขือค่ะ ฟักทองค่ะ
เอาฮึบช่วยกันขุดช่วยกันขุดเร็ว ก่อนที่เราจะสนุกสนานกับการปลูกผัก พลังของอชจังหวัดสิงห์บุรีสุดยอดมากจริงๆนะครับ เราผู้นำอชพร้อมด้วยข้าราชการทั้งเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอ และระดับจังหวัดสิงห์บุรี ได้ร่วมกันแสดงพลังเนื่องในวันครบรอบ ห้าสิบสอง ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน โดยจัดขึ้นที่วัดปราสาทอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเหล่าอชพร้อมกันปฏิญาณตนเพื่อพัฒนาชุมชนให้ยั่งยืน ไปไปไปพร้อมกันแล้ว ไปปลูกผักกันครับ จอบพร้อม ฟองพร้อม ก่อนอื่นเลย เราไปขุดดินกันก่อนเลย ก่อนที่เราจะปลูกผัก และนี่ก็คือต้นมะเขือของฟรองพร้อมแล้ว ก็เอาลงดินกันเลยครับ จะบอกเลยว่านอกจากฟองได้ปลูกผักแล้ว เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยชาวจังหวัดสิงห์บุรี หรืออชสิงห์บุรีนั่นเองครับ เขายังได้ร่วมกันปลูกผักในครั้งนี้อีกด้วย นอกจากนี้วัดปราสาทหมู่ที่สามอำเภอพรหมบุรีแห่งนี้ เขายังได้ทำถนนข้างวัดเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งถนนกินได้ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารที่ชาวบ้านและพระก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้นั่นเองครับ พลังของอชจังหวัดสิงห์บุรีของเราไม่เบาจริงๆเลยนะครับ นนทวัฒน์ดกศรีถ่ายภาพ ธนวัฒน์พรหมโชติ นักการตลาดรุ่นใหม่ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสิงห์บุรี รายงาน